ค่ะไปรอรับยาด้านนอกเดี๋ยวเขาจะมีเรียกคิวนะคะ
อ่าเดี๋ยวเอาเอา เดี๋ยวดิ
ไปด้วยด้วยค่ะ
เอาเอาปวดขาก่อนเนาะ
จ้า
ยา
ปิดหน้าก็ไม่เห็นหรอก เก่งไหม วันนี้เจอถุงน้ำในตับ
ผมขอกราบขอบพระคุณนะฮะชาวบุรีรัมย์และก็ชาวจังหวัดใกล้เคียง ที่ได้มาร่วมกันทำความดีถวายพ่อโดยไม่ต้องมีการร้องขอ ซึ่งปีนี้เราก็จัดมาเป็นปีที่สิบเก้าและครั้งที่ยี่สิบเอ็ด